เพิ่มลูกค้าใหม่ต้นทุน ศูนย์ บาททำยังไงไปดูกันครับ ใครดูแล้วมันยาวมันน่าเบื่อ เดี๋ยวทักหาผมส่วนตัวก็ได้นะครับ แต่ผมจะไปรวบรวมเป็นกลุ่มนะ มาทีเดียวเป็นกลุ่มสอนทีละคนไม่ได้ โอเคไหม ผมทำแบบนี้นะ โอเค เข้าไปที่ ไลน์ Official Account นะครับ ไปที่ ไปที่หน้าเพจของของที่เพื่อนๆจะใช้นะครับ อันนี้ อันนี้ผมจะใช้ตัวนี้นะ ร้านอาหารอีสาน โอเค เสร็จแล้ว ผมก็ไปทำเป็นคูปองนะ แล้วก็เข้าไปสร้างใหม่ เดี๋ยวผมให้ดูอันเก่าก่อนนะที่ผมสร้างไว้นะ โอเค อันนี้จะเป็นคูปอง คูปองแลกฟรีลาบหมูหนึ่งจานนะครับ นี่นะหน้าตามจะเป็นอย่างนี้นะ เสร็จแล้วอ่ะลองไปสร้างใหม่กันดูครับ คือฟังก์ชันมันไม่ได้ยากนะ กด สองสามที อ่ะไปที่สร้างใหม่ โอเค ผมใช้เป็นตัวแนะนำเพื่อนนะ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็อ่านเงื่อนไขดูนะ อ่ะถ้าไม่อยากอ่านเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง คือฟังก์ชันนี้มันใช้แบบนี้ พอสมมุติว่าเราทำคูปองขึ้นมาหนึ่งคูปองนะครับ สิทธิ์ที่ลูกค้าจะได้รับไม่ว่าเพื่อนๆจะทำเป็นคูปองลดส่วนลดหรือแลกแจกแถมอะไรก็แล้วแต่ มันเขาคนที่ลูกค้าไปแอดไว้เนี่ย เขาจำเป็นจะต้องแชร์ไปที่ลูกค้าอีกคนนึงนะ แล้วสิทธิ์นั้นถึงจะได้ใช้ ในฟังก์ชันก็จะมีมีชื่อเขาจะมีตัวอย่างให้นะครับเนี่ยรับดูคูปองส่วนลดหรือ blah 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 อะไรเพื่อนจะใส่อะไรก็แล้วแต่อย่างของผมก็เขียนว่าคูปองแลกฟรีลาบหมูอ่าเสร็จแล้วเราก็ไปใส่รูป รูปที่ว่าคุณไปทำใน Canva ก็ได้นะอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ที่ผมทำไว้นะครับ ผมก็แก้หลายส่วนนะ มันอยู่ใน Canva โอเคอ่าของผมก็จะมีตัว ตั้งแต่ตัวต้อนรับข้อความแรกนะครับ ส่งหนึ่งกลับมารับฟรีเอาลาบหมูตั้งสิบเก้าบาท อันนี้เป็นหน้าแรก ส่วนหน้าที่สองก็จะเป็นตัวนี้เห็นไหมคูปองยืนยันรับลาบหมูทำเพื่อให้ลูกค้ารู้ว่าโอเคเขาได้คูปองแล้ว เสร็จแล้วเพื่อนๆก็อัปโหลดลงไปนะครับ พออัปโหลดเสร็จแล้วก็มาใส่วันที่วันที่เริ่มทำวันที่สิ้นสุดนะครับยกตัวอย่างของผมผมก็ทำไป เก้าสิบเก้า วันนะครับ เพราะว่ากว่าจะทำร้านเสร็จก็ประมาณ สอง เดือนเนาะกว่าจะเปิดดูตัวอย่างเขาก็จะมีตัวอย่างให้ดูอ่าอ่ะเดี๋ยวอัปโหลดให้ดู เดี๋ยวทำเป็น guideline ให้ดู โอเค อัปโหลดตึ้งนะครับ เสร็จสิ้น อ่า มันก็จะมีให้ซูมนะ เพื่อนก็กดเสร็จสิ้น โอเค อ่า อันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดือนสิบ อันนี้ผมก็จะใช้แค่ให้เพื่อนๆดูเฉยนะ เพื่อนๆไปอัปเดตเองนะ อันนี้ เอา เอาวันที่ ยี่สิบแปด ตอนนี้มัน ผมทำตอนนี้มัน สิบเอ็ดโมง เอา สิบเอ็ดโมงห้านาที สิ้นสุดก็แล้วกัน ห้านาที อืด เดี๋ยวสักครู่หาก่อน อ่ะ ห้านาที หกนาที เจ็ดนาที แปดนาทีว่าไป นี่คือเวลาสิ้นสุดนะ ส่วนเพื่อนๆจะ จริงๆแล้วโปรโมชั่นพวกนี้ก็แล้วแต่คนครับ อาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่ง สามเดือน อ่ะ อยู่ที่คุณจะเลือก แล้วก็เซตนะ นี่นะ เห็นไหม บางกอก ตึ๊ด โอเค วันเริ่ม ของเดือนสิบนู่น เอาใหม่ ของผมจะให้มันหมด วันนี้แหละ อ่า โอเค กดไหม อ่ะ ชื่อ ลืมใส่ชื่อ เอ่อ เอาเป็นส่วนลดแล้วกัน ส่วนลดนะครับ อ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติ สมมุตินะ ยกตัวอย่าง โอเค พอเราใส่ครบแล้วเนี่ย ไอตัวตัวอย่างข้างบนขวามือเนี่ยมันก็จะขึ้น เราก็กดดูตัวอย่างปุ๊บนะ อ่า มันก็จะขึ้นมา เพื่อนก็อ่านเช็ค ตึ๊ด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  นี่เปลี่ยนได้หมดนะครับ อ่า เขาจะมีรายละเอียด เพื่อนๆต้องขยันอ่านหน่อยนะ ไอ้ปุ่มขวาด้านบนสีเขียวๆนี่แนะนำเพื่อนเห็นไหมครับ กรณีใช้คูปองนะ ไลน์นะ ส่วนใหญ่เขาจะให้แนะนำเพื่อน เพราะเพื่อนกดรับคูปองอันนั้นน่ะ เราลูกค้าคนที่แชร์ไปอ่ะ เขาถึงจะได้รับสิทธิ์ ทำทันไหมโอเค นี่หน้าตาคูปองเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะมีเงื่อนไขให้ โอเค อ่ะ เสร็จแล้วรับตัวนี้นะ โอเค นะครับ ก็มีต่อไป อ่า มันก็จะมีให้เลือกเห็นไหม เจ็ดวัน สามสิบ วันกำหนดเองนะครับ แล้วก็ใส่รูป โอเค รูปตัวนี้นะครับ แนะนำเป็น เป็น JPEG นะ เป็น จี พี หรือ พี เอ็น จี เนี่ยเขาจะมีบอกให้หมดเลยนะครับ ส่วนหมายเหตุเงื่อนไขที่เพื่อนๆจะให้ลูกค้าเพื่อนๆก็ใส่ลงไป อันนี้แก้ได้นะครับ มันก็จะมีตั้งแต่นั่นแหละ จำนวนที่ได้รับมีจำกัดไหม ของผมใส่เป็นไม่จำกัดไปนะ คูปองโค้ดนะครับ คูปอง คิว อาร์ code เนี่ยมันมี มันมีอยู่อีกฟังก์ชันหนึ่งนะ แต่มัน แต่มันยากก็ไม่ต้องทำ แต่ก็จะสอนไม่เป็นไร แล้วก็ประเภทของคูปองนะครับ อ่า ลดราคา ตัวนี้เป็นส่วนลดนะ กดเข้าไปมันก็จะมี อ่า ลดราคาเป็นบาทไหม เป็นเปอร์เซ็นต์ไหม เมื่อกี้ผมใส่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็ใส่ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ โอเค อ่า ตกลง เงื่อนไขการใช้งานเพื่อนๆก็สามารถตั้งค่าได้นะ อ่า ตัวอย่างเห็นไหม ใช้ได้เมื่อซื้อครบ สองร้อย เมื่อซื้อครบ สามร้อย อะไรก็ว่าไปของผมไม่ได้ใส่ข้อจำกัดไว้นะ ผมเป็นทำเป็นแจกนะครับ อ่ะ เข้าไปดูตัวอย่างได้อีกทีนึงเห็นไหม ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง โอเค อ่ะ บันทึก บันทึกครับ อ่า มันจะมีก่อน ก่อนที่จะใช้งานนะ มันจะมีตั้งเป็น list menu แล้วก็เป็นส่งทางข้อความนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยไปเจอลูกค้าโดยตรงนะ ผมก็ใช้ตัว ส่งทางข้อความนะครับ ส่วนเพื่อนๆ ถ้าจะ คือจริงๆ ผมแนะนำแบบนี้นะสำหรับคนงบน้อยนะ หรืองบมากจริงๆนะ แต่ถ้าคุณลงตลาดเองด้วย คือ ผมว่ามันแม่นยำกว่านะ จริงๆ เราจะเจอลูกค้าที่เป็นของเราจริงๆนะครับ มากกว่าการที่จะปล่อยแอดออกไปนะ อ่ะ เป็นส่งข้อความ ปึ๊บ ทีนี้ตัวนี้ยังไม่มีรูปใช่ไหม เพิ่มรูปไปก่อน อัปโหลด เลือกรูป อันเดิมเลยครับ ถ้าเพื่อนๆทำโปสเตอร์ไว้แล้วนะ เพื่อนก็เข้าไปใส่ ผมก็ใส่ไป ปึ้ง ปั๊บ ตัวคูปองนี่ อ่า แท็กแบบคูปอง เอาเลือกคูปอง เราทำคูปอง อ้าว ผมไม่ได้ใส่รูปนะ เดี๋ยวแก้ไขให้ อ่า ลบอันนี้ออก โอเค เพิ่มนะครับ เพิ่มคูปอง โอเค เลือกคูปอง ผมไม่ได้พาพวกคุณใส่คูปองพระเจ้า อ่ะเดี๋ยวไปตัดให้ใหม่ ผมพาคุณข้ามขั้นตอนนะ ทุกคน เดี๋ยว เอ่อ อันนี้เดี๋ยวพอสไว้ก่อน โอเค ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้ใส่รูปอีกอันหนึ่งนะ ต่อไป โอเค มันจะใส่รูปสองครั้งนะ รูปคูปองนี่นะ หลังจากเพื่อนๆเลือกแล้ว เจ็ดวัน สามสิบ วัน กำหนดวันเองได้นะครับ อย่าลืมอัปโหลดรูปตัวคูปองหน้าตาอันเดียวกันนะ มาใส่อีก ปึ๊บ โอเค อ่า ปั๊บ เรียบร้อยครับ แล้วก็ส่วนเงื่อนไขพวกนี้ข้อจำกัดอะไรต่างๆนะ อ่ะ กดไปดูตัวอย่างทุกครั้งผมแนะนำให้เพื่อนๆไปดูตัวอย่างก่อนนะครับ เห็นไหมมันจะมีคูปองอยู่สองใบถูกไหม อ่า จะมีคูปองอยู่สองใบ อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับ โอเค เอาละ อันนี้เสร็จจากนี้แล้ว เราก็ออกจากตรงนี้ แล้วก็บันทึก โอเค อันนี้มันเป็น มันเป็นอันที่ผมจะเอามาตัดใส่อันนี้นะ เพื่อไม่ต้องตกใจนะ คลิปนี้ไปดูวิธีทำคูปองเพิ่มความสนใจในการเพิ่มลูกค้าใหม่กันครับ